วันก่อนคลิปทำ บัวหิมะพี่น้อง วันนี้ก็พุทราพี่น้อง พุทรานมกรอบหวานอร่อยมากเลยพี่น้องเนี่ย มาอีกแล้วมาอีกแล้วนะคะพุทรานมพี่น้อง เนี่ยป้ามกเฉาะมาอ่ะ หวานกรอบจริงมากฮะ ชวนกินนะคะชวนกินเด้อ ตอนนี้มัน ตุลาพฤศจิกาธันวาเนาะ ธันวา เดือนหน้าเนี่ยอะไรอะไรก็จะอร่อยที่สุดพี่น้องคือเดือนธันวาไม่ว่าส้มไม่ว่าพุทราไม่ว่า อะไรอีกมากมายของทางเหนือนะ อร่อย อร่อยแล้วก็หวานกรอบพี่น้องมันได้ที่อ่ะ ไม่รู้ว่ายังไงนะปกติเนี่ย หรือก่อนหรือหลังเนี่ยแต่ช่วงเนี้ยเนี่ยสวนเนี่ยอร่อยมากเลยนะ มันเหลืองเพราะว่าป้ามกซื้อมาเมื่อวานตอนเย็นนี่ ไม่ได้แกะออกจากถุง ไม่ได้แกะออกจากถุงพี่น้องเนี่ยอร่อยมากเลยถ้าใครจะกินก็รีบๆกินกันนะเดี๋ยวจะไม่อร่อย <laughs> โอเคนะคะให้ชมท่านนี้นะชมท่านนี้นะ กินพุทราด้วยกันพี่น้องพุทราหรือบัตตันพี่น้องบัตตัน